แล้วปวดด้วยใช่ไหม
ปวดทุกวันตึงท้ายทอยแล้วก็ปวดขมับ
ตอนผมกำลังทำรู้สึกไงก็พูดออกมา
ใจสั่นจุกจุกคอด้วยค่ะตึงท้ายทอยค่ะ
เนี่ยน่าจะเริ่มเบาแล้ว
ค่ะใช่ค่ะ
ตรงนี้ก็เบาแล้วใช่ไหมรู้สึกโล่งไหมฮะ
ค่ะตรงนี้ไม่หนักแล้วค่ะ
อาการใจเต้นหายละปกติ
ค่ะ
โอเคครับ สวัสดีครับ ออกมาคนเดียวเหรอครับ
ค่ะ
โอเคถ้างั้นต้องแก้ในรถนะครับ
ค่ะ
ต้องทำในรถเพราะว่าไม่มีที่ทำเลยเดี๋ยวนั่งตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวผมไปนั่งด้านนู้นครับ
ค่ะ
แล้วผมต้องขออนุญาตเก็บภาพด้วยนะฮะ ได้ครับ
หนีบที่คอเสื้อใช่ไหมคะ
ได้ครับ แล้วก็เดี๋ยวเข้าด้านนี้ได้เลยครับ โอเคครับ
สักครู่ค่ะ
เป็นไรครับสั่น
ค่ะ
โอเคครับ เป็นปกติอยู่แล้วครับ ถ้าจะเห็นหลายๆเคสก็เป็นแบบนี้
ค่ะ
โอเคครับ เป็นไงบ้างครับตอนนี้
ก็สั่นๆค่ะ
แล้วปวดด้วยใช่ไหม
จริงค่ะคุณจรย
ครับ
ิ่งพักหลังมาเนี่ยแบบปวดทุกวัน
ครับ
เนี่ยตึงท้ายทอยแล้วก็ปวดขมับหนูต้องกินยาไมเกรนทุกวันเลย
มีเกาะอยู่นะครับแต่ไม่เป็นไรเราไม่ต้องสนใจก็ได้
อ๋อ ค่ะ
ผมมีหน้าที่แก้ก็คือแก้อย่างเดียว
ค่ะ
อันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตอาจจะรีบนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวผมต้องไปเคสต่อ
ค่ะ
ได้ครับโอเค เดี๋ยวผม ตอนผมกำลังทำรู้สึกไงก็พูดออกมาเหมือนทุกๆเคส ที่เคยดูนะฮะ
ค่ะ
รู้สึกไงพูดได้นะฮะ
ใจสั่นค่ะ
โอเคครับ <coughs> ขออนุญาตครับ
ต้องหลับตาด้วยไหมคะ
ไม่เป็นไรครับสบายๆเดี๋ยวรู้สึกยังไงก็พูดออกมานะฮะ
ค่ะ ใจสั่นแล้วก็ใจเต้นค่ะ จุกจุกคอด้วยค่ะ ตอนนี้ตึงท้ายทอยค่ะ
เดี๋ยวเข้าเบาครับถ้าเกิดเบาแล้วบอกผมนะฮะเนี่ยน่าจะเริ่มเบาแล้ว
ค่ะใช่ค่ะ
โอเคครับ รู้สึกเบาไหมฮะ
ค่ะ
ตรงนี้ก็เบาแล้วใช่ไหมรู้สึกโล่งไหมฮะ
ค่ะตรงนี้ไม่หนักแล้วค่ะ
ครับ แล้วอาการใจเต้นหายละปกติ
ค่ะ
โอเคครับทีนี้ลองสังเกตอาการตัวเองดู
ค่ะ
นะครับอย่างตอนนี้ทุกอย่างมันเบาอย่างสังเกตได้ละ เจ้ากรรมถอยแล้วใช่ไหมฮะพอถอยแล้วเนี่ย เราต้องทำบุญให้เขาเดี๋ยวผมจะส่งไปในไลน์ให้ว่าทำยังไง
ค่ะ
นะครับก็ขอขมากรรมเขาด้วย
ค่ะ
ครับเพราะว่าเจ้ากรรมผมจะทำให้ถอยออกแต่ส่วนอื่นๆผมปัดออกไปหมดแล้ว
ค่ะ
ครับ
แล้วที่หนูเป็นไม่เกี่ยวกับโรงพยาบาลใช่ไหมคะเกี่ยวกับพวกนี้ใช่ไหมเพราะหนูไปตรวจหลายที่เขาก็บอกว่าปกติ
หมายถึงโรคโคเคงเนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อถ้าโคเคงโรงพยาบาลตรวจไม่เจอหรอกครับ ถ้ามันอะไรที่ไม่เกี่ยวกับวิญญาณเขาจะบังอาการได้ต่างๆนะครับ
ใช่ค่ะคุณจร
แต่ ตอนเนี้ยทุกอย่างมันถอยออก
ค่ะ
พอวิญญาณถอยออกเขาจะบังอะไรต่างๆไม่ได้แล้ว
ค่ะ
ลองไป ตรวจโรงพยาบาลดูอาจจะเจอสาเหตุแล้วเพราะว่าจะไม่ถูกบังแล้วเขาบังอาการได้แต่จริงอาจจะมีโรคอยู่อาจจะนะครับอาจจะมีโรคปกติอยู่ที่เป็นอะไรสักอย่างเนี่ยฮะ
ค่ะ
แต่วิญญาณบังเพื่อไม่ให้เราตรวจเจอผมทำให้วิญญาณออกไปแล้วถอยห่างแล้ว การไปตรวจก็อาจจะเจอ
ค่ะ
หรืออาจจะหายไปเลยก็ได้
ค่ะสาธุค่ะ
คือตอนนี้อาจจะไม่มี ครับ
<laughs> หนูไม่อยากเจออะไรทั้งนั้นหนูก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรไปตรวจน้ำในหูที่ศิริราชบอกว่าไม่ได้เป็นนะ
ครับ
ความดันก็ปกติ
อืม
สแกนสมอง3ที่ก็ไม่เจออะไรตอนที่โทรคุยกับคุณจรตอนรอวินมอไซค์ก็สั่นเหมือนกันค่ะ
ครับ ครับ ครับ
สั่นตั้งแต่ได้คุยกับคุณจรแล้วค่ะ
ครับ
ค่ะ
เป็นปกติทุกเคสนะครับ
อ๋อ
ได้ถ้างั้นผมขอตัวก่อนเพราะผมไปเคสต่อ
จ้าจ้าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับครับ งั้นอัปเดตผมด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็โล่งดีค่ะคุณจรแต่ก่อนหนูมาลืมตาอื่นๆมึนๆงงๆไม่โล่ง
ครับ
ตั้งแต่ตื่นขึ้นเลยค่ะ
อืม
จ้าไม่รบกวนแล้วค่ะคุณจร
ได้เลยครับผม
จ้า